ผมศุภโชติ ไชยสัจครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หมวกอีกใบก็คือรองประธานกรรมาธิการ พลังงานครับผม ที่ผมเชิญพี่ๆทุกท่านมาในงานแถลงข่าวในวันนี้เนื่องจากผมและพรรคก้าวไกลได้ทราบถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในภาคพลังงานของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้คนไทยเสียผลประโยชน์เป็นอย่างยิ่งหากมีการให้เรื่องนี้เงียบหายไป แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันในภาคพลังงานก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะล่าสุดทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน มีการประกาศรับฟังความคิดเห็นครับเรื่องค่าไฟที่อาจจะเป็นไปได้ในช่วงเดือนมกราคมปี 67 หรือปีหน้านะครับซึ่งทางเลือกที่น้อยที่สุดที่เกิดขึ้นได้ก็คือราคาค่าไฟจะพุ่งขึ้นไปถึง 4.68 บาท ในขณะที่สถานการณ์ถ้ามันเลวร้ายที่สุดนะครับราคาค่าไฟจะพุ่งไปแตะเกือบ 6 บาท จะเห็นได้ว่านะครับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเพิ่งแถลงไปว่าเป็นผลงานของรัฐบาล ในการลดค่าไฟเหลือ 3.99 เนี่ยมันคือแค่การยืดหนี้ มาตรการที่ออกมาไม่ได้มีมาตรการรองรับเลยเป็นสิ่งที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยย้ำเตือนมาตลอดนะครับว่าการยืดหนี้เป็นสิ่งที่ทำได้แต่ว่าจะต้องมีมาตรการรองรับควบคู่ตามไปด้วย เพราะว่าสิ่งที่รัฐบาลทำคือการเล่นกับการคาดหวังว่าเชื้อเพลิงจะมีราคาลดลงซึ่งก็จะทำให้ก้อนหนี้ที่รัฐ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือกฟผ.เนี่ยที่แบกอยู่จะลดลงไปด้วยแล้วรัฐก็จะสามารถคงอัตราค่าไฟอยู่ที่ 3.99 บาทได้ต่อไป แต่ในความเป็นจริงครับทุกอย่างสวนทางราคาเชื้อเพลิงโลกเพิ่มสูงขึ้น ก้อนหนี้ที่แบกอยู่ก็ขยายขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นราคาค่าไฟพุ่งไปแตะเกือบ 6 บาทกันเลยทีเดียวในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด ผมและพรรคก้าวไกลครับจะย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่ารัฐบาลจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาที่โครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่โครงสร้างราคาก๊าซธรรมชาติ หยุดการนำ ของแพงให้กับประชาชนและเอาของถูกให้กับเอกชน นี่คือนโยบายที่ทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียงร่วมกันมาโดยตลอดแต่กับอะไรครับหายไปเลย และสิ่งถัดมาครับคือการแก้ไขสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเพื่อลดค่าความพร้อมจ่ายหยุดเอาเงินของประชาชนนะครับไปให้กับกลุ่มทุนฟรีๆในการสร้างโรงไฟฟ้าที่สร้างมาแล้วแล้วไม่ได้เดินเครื่อง ปัญหาที่มีอยู่นะครับจะเห็นได้ว่ารัฐไม่มีความพยายามจะแก้ไขอย่างจริงใจรังแต่จะสานต่อปัญหาเดิมสร้างปัญหาใหม่นะครับ นี่คือที่มาของผมถึงการแถลงข่าวในวันนี้ถึงกระบวนการการปล้นคนไทยให้จ่ายค่าไฟแพงขึ้น โดยมีรัฐบาลประยุทธ์เป็นคนคิดรัฐบาลเศรษฐาเป็นคนสานต่อโดยรับคำสั่งมาจากกลุ่มทุนไอ้โม่งกลุ่มหนึ่ง ผมจะขออธิบายง่ายๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการยกจิ๊กซอว์5ชิ้นนะครับ เพื่อไล่เลียงว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรในช่วงปีที่ผ่านมา จิ๊กซอว์ชิ้นแรกครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเป็นชิ้นที่ทำให้เรื่องนี้แดงออกมาต้องย้อนกลับไปวันที่ 10 ตุลาคม ที่ผ่านมาครับจากการที่ศาลปกครองกลางมีคำสั่งให้ทุเลาชะลอการรับซื้อไฟฟ้าโครงการพลังงานหมุนเวียนโครงการพลังงานลม ขนาด 1,500 เมกะวัตต์เป็นการชั่วคราว ซึ่งที่มาที่ไปครับเนื่องจากมีกลุ่มบริษัทเอกชนรายหนึ่งได้ยื่นร้องต่อศาลว่า คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เนี่ยได้ออกประกาศรับซื้อพลังงานหมุนเวียนกลุ่มนี้อาจไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่โปร่งใสแล้วก็ไม่ยุติธรรม หลังจากที่พวกเราพรรคก้าวไกลครับ หลังจากที่พวกเราพรรคก้าวไกลครับได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้จึงได้รวบรวมข้อมูลคำสั่งศาลและข้อสงสัยเพื่อถามเป็นกระทู้สด ต่อนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนำโดยหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือครับนายกรัฐมนตรีกลับหนีการตอบกระทู้สดของพวกเรา แต่ว่าทันทีที่คุณชัยธวัฒน์สละสิทธิ์ในการถามกระทู้สด กลับขึ้นมาตอบกระทู้ของสสท่านอื่น นี่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่2ที่น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งนะครับว่ารัฐบาลเศรษฐากำลังทำเป็นมองข้ามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในภาคพลังงานไทยใช่หรือไม่ แต่ว่าหากจะโยนทุกอย่างให้กับรัฐบาลนี้เลยก็อาจจะไม่ถูกเสียทีเดียวครับเพราะว่าโครงการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนจำนวนกว่า 5,000 เมกะวัตต์เนี่ยเป็นผลงานทิ้งทวนครับของรัฐบาลประยุทธ์ ที่มีมติจากกพช.ซึ่งประยุทธ์เองก็นั่งเป็นประธานนะครับเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมปี ที่แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์คือเพิ่มสัดส่วนของพลังงานสะอาดให้กับประเทศลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับรวมไปถึง ต้องการที่จะซื้อพลังงานหมุนเวียนเพื่อไปขายให้กับเอกชนที่ต้องการใช้พลังงานสะอาดในการผลิตสินค้าของเขา ถ้าฟังแค่นี้มันก็อาจจะดูดีครับแต่ความเป็นจริงแล้วจิ๊กซอว์ชิ้นที่ 4 ที่พวกเราเจอก็คือระเบียบการรับซื้อครับที่ออกโดยกกพ.เมื่อวันที่ 30 กันยายนปี 65 ที่กล่าวถึงกระบวนการการคัดเลือกต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราจะรับซื้อพลังงานจากโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องมีการออกระเบียบการรับซื้อทุกครั้ง แต่ว่าประกาศฉบับนี้ครับถูกตั้งคำถามอย่างมากมาย จากทั้งนักวิชาการรวมไปถึงแม้แต่ผู้ร่วมยื่นประมูลเอง ทั้งในเรื่องของการประกันรายได้ที่นานถึง 25 ปี รวมไปถึงระเบียบการคัดเลือกดังกล่าวไม่ใช่เป็นการประมูลราคานะครับแต่เป็นการให้คะแนนเชิงเทคนิคเพียงอย่างเดียว ซึ่งในระเบียบเนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกหลักเกณฑ์ว่าจะมีการให้คะแนนอย่างไร ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผู้เข้าร่วมหลายๆท่าน ก็มีความสงสัยครับว่าอาจจะมีการใช้ดุลยพินิจตามอำเภอใจ โดยปราศจากหลักเกณฑ์ในการตัดสินหรือไม่ และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เราค้นพบนะครับก็คือผลของการคัดเลือก จากระเบียบการรับซื้อมากกว่า 5,000 เมกะวัตต์ เกินกว่าครึ่งครับ 2,500 ถูกจัดสรรไปให้กับกลุ่มทุนเอกชนเพียงแค่2รายเท่านั้น คำถามที่สำคัญนะครับ โปรเจกต์มูลค่าหลายแสนล้านบาททำไมถึงมีการจัดสรรไป ให้เอกชนเพียงแค่ไม่กี่ราย หลังจากที่เราเอาจิ๊กซอว์ทั้ง 5 ชิ้นมาประกอบกันนะครับเราจะเห็นความผิดปกติทั้งหมดได้อย่างชัดเจนเริ่มตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์ที่มีการประกาศว่าจะรับซื้อพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้น ตัวระเบียบที่มีปัญหาไม่โปร่งใสและไม่ยุติธรรมกับทุกฝ่ายนะครับรวมไปถึงผลที่เอื้อให้กับกลุ่มทุนไม่กี่เจ้า และล่าสุดนะครับก็คือ การที่คำสั่งศาลชะลอให้มีการเซ็นสัญญาและยังมีการเพิกเฉยการหนีกระทู้สดของนายกเศรษฐาอีก เท่านั้นยังไม่พอครับเพราะหลังจากคำสั่งศาลออกมาเพียงไม่กี่วันนะครับ ได้มีการเซ็นสัญญาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ระหว่างรัฐกับเอกชนรายหนึ่งกว่า700เมกะวัตต์ โครงการเหล่านี้ครับทั้งที่มันมาจากประกาศฉบับเดียวกันที่มันเป็นปัญหาอยู่ ก็อาจเราอาจเรียกได้เลยนะครับว่านี่คือการเร่งรัดกระบวนการ ให้ประชาชนจ่ายค่าไฟแพงขึ้น จากการสั่งของไอ้โม่งที่อยู่เบื้องหลัง ในที่ผ่านมาในอดีตนะครับทางรัฐบาลเองหรือทางกกพ.เองเนี่ยก็เคยออกมาปฏิเสธ ถึงว่ามันไม่มีความผิดปกติมีแต่ความโปร่งใสนะครับแต่ผมอยากจะลงรายละเอียดถึงความผิดปกติทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยแบ่งออกเป็น3ข้อด้วยกันครับ ความผิดปกติประการที่1นะครับคือเหตุผลที่กล่าวไว้ในคำสั่งของศาลปกครองทั้งศาลปกครองกลางครับและคำสั่งของศาลปกครองจังหวัดเพชรบุรี ที่ได้ให้เหตุผลไว้3ข้อด้วยกันอย่างน่าสนใจนะครับเหตุผลแรกที่ศาลกล่าวถึงก็คือการเน้นย้ำถึงกรณีที่กกพ.ไม่มีการประกาศหลักเกณฑ์การให้คะแนนที่ใช้ในการคัดเลือก นอกเหนือจะเหมือนกับว่าเป็นการล็อกผู้ชนะแล้วนะครับ ยังเป็นการผิดกฎหมายนะครับพรบกกพ. 2550 มาตรา 11 วงเล็บ 4 ที่กำหนดให้ว่ากกพ.เป็นผู้ออกระเบียบและจะต้องออกหลักเกณฑ์และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แต่เมื่อมีผู้ร้องเรียนครับ ทางกกพ.เองก็เหมือนจะรู้ตัวเองว่ามีความผิด จึงได้ออกหลักเกณฑ์การให้คะแนนการคัดเลือกเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 65 แต่หลักเกณฑ์ที่ออกมาดันไปออกหลังการปิดรับสมัครผู้ร่วมยื่นซองประมูลไปแล้ว 4 วัน ถูกต้องไหมครับ แล้วอย่างนี้จะเรียกได้อย่างไรครับว่ากกพ.กำลังทำการอย่างโปร่งใสอยู่ เพราะตัวกกพ.อาจจะกำลังเขียนหลักเกณฑ์เพื่อเข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งอยู่ก็เป็นได้ เพราะตัวเขาก็รู้อยู่แล้วว่าใครยื่นอะไรเข้ามาบ้าง ถูกต้องไหมครับ เหตุผลถัดมา ก็คือการที่กกพ.ที่ศาลปกครองให้เหตุผลไว้นะครับ ก็คือการรับอุทธรณ์เองของกกพ.ในเมื่อการคัดเลือกเนี่ยมันดูไม่เป็นธรรม แน่นอนครับว่าย่อมมีผู้ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการที่เกิดขึ้น รวมไปถึงผลการตัดสิน ก็ได้ทำการ ยื่นอุทธรณ์ต่อกกพ.แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่มาตัดสินคำอุทธรณ์นั้นคือตัวกกพ.เสียเอง ซึ่งศาลได้ให้เหตุผลไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ทำนี้การกระทำแบบนี้เป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการอุทธรณ์ของประเทศไทยอย่างชัดเจน และเหตุผลสุดท้ายที่ศาลให้ไว้นะครับ น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือการที่ผู้เข้าร่วมการคัดเลือกเนี่ยไม่สามารถขอดูคะแนนจากทางคณะอนุกรรมการของกกพ.ที่เป็นผู้ทำการคัดเลือกได้ จึงเป็นเหตุให้คิดได้ว่านะครับ เกิดการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือมีการให้คะแนนที่ไม่เป็นธรรมหรือไม่ จากคำสั่งศาลนะครับ รวมไปถึงเหตุผลที่ทางศาลท่านให้ไว้เนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าประกาศรับซื้อพลังงานหมุนเวียนของกกพ.ฉบับนี้มีปัญหาและไม่โปร่งใส เพราะฉะนั้นครับควรจะไม่ใช่แค่โครงการลมที่จะถูกชะลอการเซ็นสัญญา แต่โรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆที่อยู่ในฉบับเดียวกันทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์พร้อมระบบกักเก็บก็ควรจะถูกชะลอการเซ็นสัญญาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องเสียก่อน หรือหากจำเป็นจะต้องมีกระบวนการการคัดเลือกใหม่ ก็ควรจะต้องทำอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาและตรวจสอบได้ นอกเหนือจากคำสั่งของศาลปกครองนะครับ ความผิดปกติประการที่2ก็คือการอ้างถึงพลังงานสะอาด เพื่อเปิดช่องการทุจริตเชิงนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นราคารับซื้อที่สูงเกินไป โดยกกพ.เป็นผู้ตั้งราคารับซื้อนะครับ แล้วคำถามคือกกพ.จะรู้ได้อย่างไรว่าราคาที่ตั้งมาเนี่ยเป็นราคาที่ถูกที่สุด เพราะในต่างประเทศครับ ปกติที่เขาทำกันเนี่ยเขาจะให้ผู้ยื่นเสนอราคาแข่งขันกันเข้ามา แล้วผู้ใดที่เสนอราคาที่ถูกที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไป ซึ่งระเบียบที่ออกมานี้ก็อาจจะไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของรัฐบาลที่ต้องการที่จะซื้อพลังงานหมุนเวียนไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่มีราคาถูก และอาจจะเป็นการให้ประโยชน์เกินความจำเป็น กับเอกชนรายใดรายหนึ่งก็ได้ซึ่งสุดท้ายแล้วประชาชนก็จะต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นจากเหตุผลนี้ครับ เพราะถ้าหากเรามาเปรียบเทียบโครงการ จากที่รัฐให้กับเอกชนกับโครงการที่รัฐให้ประชาชนเราจะเห็นอย่างชัดเจนครับว่านโยบายแบบนี้ทำมาเพื่อใคร ไม่ว่าจะเป็นราคารับซื้อเราอาจจะไม่เห็นมากนักเพราะว่าราคารับซื้อใกล้เคียงกันแต่ระยะเวลาการประกันรายได้ที่ประกันรายได้ให้กับเอกชนนานถึง25ปี แต่กลับให้ประชาชนแค่10ปี ในขณะที่กำลังการผลิตติดตั้งสูงสุด โครงการหนึ่งเอกชนติดตั้งได้90เมกะวัตต์นะครับแต่ประชาชนกลับติดตั้งได้แค่ 0.01 เมกะวัตต์ต่างกัน 9,000 เท่านะครับ และสุดท้ายโควต้าที่ให้ทั้งหมด ให้เอกชนกว่า 5,000 ให้ประชาชนแค่ 90 นี่ยังไม่รวมมติจากรัฐบาลล่าสุดนะครับที่อนุมัติให้มีการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนลักษณะคล้ายๆกันเลยเพิ่มขึ้นอีก 3,600 เมกะวัตต์รวมเป็น 8,000 กว่าเมกะวัตต์นะครับ แต่ว่าประกาศฉบับใหม่ดันมีข้อแม้เพิ่มขึ้นมาว่าห้ามผู้ที่มีข้อพิพาทกับรัฐหรือผู้ที่กำลังฟ้องร้องรัฐอยู่เป็นผู้ร่วมยื่นข้อเสนอ อย่างนี้เกิดข้อสงสัยแน่นอนครับว่านี่คือการจงใจล็อกผลให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอีกแล้วใช่หรือไม่ และเหตุผลประการสุดท้ายนะครับคือความจำเป็นของการรับซื้อโครงการพลังงานทดแทน ทั้งที่เราก็มีพลังงาน ไฟสำรองล้นเหลืออยู่แล้ว ตัวเลขล่าสุดคือ 55% นะครับ นี่ยังไม่รวมตัวเลขปัญหา 5,000 กับ 3,600 ที่เราพูดกันในวันนี้ และถ้าหากเราย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทุกๆครั้งที่มีการรับซื้อพลังงานจากเอกชน จะทำให้เรามีกำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็หมายความว่าประชาชนจะต้องจ่ายเงินค่าไฟที่สูงขึ้นจากการสร้างโรงไฟฟ้า จากโรงไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วไม่ได้ใช้อีกแล้วใช่หรือไม่ จะเห็นครับว่ารัฐบาลในอดีตตั้งแต่การรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มีการเปิดอนุมัติ ให้มีการประมูลโรงไฟฟ้า IPP กว่า 5,000 เมกะวัตต์ถัดมาไม่กี่ปีครับประยุทธ์ได้ประเคนโรงไฟฟ้า 1,400 เมกะวัตต์ทั้งที่ไม่มีการออกระเบียบการรับซื้ออีกเช่นเคย และที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้อีกกว่า 8,000 เมกะวัตต์ครับ คำถามถัดมาที่ควรจะถามครับโรงไฟฟ้าจำนวนมากขนาดนี้ ทำไมถึงมีการรวบรัดเอามาประมูลกันในครั้งเดียว ทั้งที่ถ้าหากทางรัฐบาลเว้นระยะเวลาไว้ซอยย่อยๆทีละ 1,000 2,000 เราจะทำก็จะทำให้ภาครัฐเนี่ยสามารถกำหนดราคารับซื้อที่ถูกลงได้ เพราะว่าต้นทุนทางเทคโนโลยีที่มันถูกลงตาม จากความผิดปกติทั้งหมดทั้ง3ประการนะครับหากยังปล่อยให้มีการออกระเบียบการรับซื้อพลังงานที่ไม่โปร่งใสนี้ จะส่งผลให้กับความน่าเชื่อถือของนักลงทุน ต่อกระบวนการการคัดเลือก ผู้ยื่นขอผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างแน่นอน ทีนี้ก็ต้องตั้งคำถามกลับไปที่ทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ที่มีอำนาจในการออกมติให้มีการทบทวนการเซ็นสัญญาหรือแม้แต่ชะลอการเซ็นสัญญาออกไปก่อนอย่างน้อยก็เพื่อตรวจสอบความข้อเท็จจริงคลายข้อครหาต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะแต่ปัจจุบันเรากลับเห็นว่าไม่มีการทำอะไรเกิดขึ้นเลย อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับซ้ำยังมีการปล่อยให้มีการเซ็นสัญญาระหว่างรัฐกับเอกชนเกือบ700เมกะวัตต์ และศาล ก็ได้มีการสั่งระงับการเซ็นสัญญาหรือชะลอออกไปก่อนเรียบร้อยแล้ว ความบังเอิญที่เกิดขึ้นครับทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้เลยว่านี่คือการจงใจ หัวประมูล ซื้อขายโรงไฟฟ้าที่มีมูลค่าหลายแสนล้านบาทอยู่หรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางผมและพรรคก้าวไกลไม่ได้มีความพยายามที่จะเตะถ่วงไม่ให้มีการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนในประเทศ แต่หากจะมี กระบวนการที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ และเป็นโครงการที่ทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ผมจึงมีคำถามถึงท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับว่าในเมื่อข้อชี้แจงของทางศาล รวมไปถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ชี้ให้เห็นว่าระเบียบการรับซื้อพลังงานหมุนเวียนกว่า 5,000 เมกะวัตต์ฉบับนี้มันมีปัญหา ส่อทุจริตและไม่โปร่งใส นายกเองจะใช้อำนาจที่มีในการทบทวนตรวจสอบ และชะลอการเซ็นสัญญาหรือแม้กระทั่งยับยั้งการเซ็นสัญญาเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือไม่ อย่างไรขอบคุณครับ ครับมีใครมีคำถามอะไรไหมครับผม
ทางพรรคได้มีการประเมินไหมคะว่าราคาค่าไฟต่อจากนี้มันจะเพิ่มขึ้นในช่วงไหนบ้าง
ก็ความจริงแล้วราคาค่าไฟต้นทุนสะท้อนความเป็นจริงครับสูง ถึง6บาทอยู่แล้วถ้าเราคิดถึงหนี้ที่ทางภาครัฐจะต้องจ่ายด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็มีการยืดหนี้ออกไปทำให้ยอดหนี้แต่ละงวดที่ต้องจ่ายเนี่ยลดลงจึงเป็นนี่คือวิธีการที่ทางภาครัฐใช้ในการลดค่าไฟครับแต่ในความเป็นจริงราคาก็มีเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 ถึง 6 บาทขึ้นอยู่กับว่าจำนวนหนี้ที่จ่ายในแต่ละงวดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
แสดงว่าปีใหม่เนี้ยแนวโน้มค่าไฟก็จะเพิ่มขึ้นในปีหน้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นราคาค่าไฟโลกที่เพิ่มสูงราคาเชื้อเพลิงโลกที่เพิ่มสูงขึ้นหรือแม้แต่ถ้ารัฐไม่มีมาตรการออกมารองรับแน่นอนครับราคาค่าไฟจะเพิ่มสูงขึ้นครับ
เดี๋ยวในเรื่องนี้จะไปตั้งเป็นกระทู้ในสมัยหน้าด้วยไหมคะ หรือว่าจะดำเนินการยังไง
ครับเรามีแผนที่จะยื่นจดหมาย สอบถามความคิดเห็นครับกับทางนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลให้ ไขข้อข้องใจข้อครหากับทุกๆเรื่องในเรื่องปัญหาของค่าไฟครับผม
ในงานของสภาค่ะ
ในงานของสภาใช่ไหมครับเราทำงานอยู่ในชั้นกรรมาธิการตัวผมเองเรามีสสจากพรรคก้าวไกล4ท่านแล้วเราได้มีแผนที่จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงในเรื่องนี้ครับในการตั้งกระทู้เองก็ตามเราได้มีการร่างเรื่องนี้ไว้แล้วเรียบร้อยครับผม
ก็สามารถดำเนินการในสมัยประชุมหน้า
ถูกต้องครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ